<coughs> สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บอน เอฟ ซี บ่าวลิงลมบ่าวลิงโทนเนาะบ่ว่าอยู่หม่องใดแจใดอยู่ไทยอยู่ลาว กะ อ่ามาเบิ่งมาดึงบ่าวลิงลมสิพาสอนสอนกุ้งไปก้อยพี่น้องเอ้ยสู่ผู้สู่คนเนาะ กะฝาก เอฟ ซี เมืองนอกเมืองนาสู่ผู้สู่คนเนาะมาใกล้ถึงใจกระแสเด้อซ่องน้อยๆของบ่าวลิงลม ขอฝากให้ใจเป็นแฟนเนาะไปไปเบิ่งไปส้มกันเลยพี่น้องสู่ผู้สู่คนว่า สิพาสอนแยง
ดาราให้เพิ่นอีกได้มื้อนี้เออ
อ่ามื้อนี้มาอั่น บริษัทกุ้งบ่
เออบริษัทกรุงเศรษฐี
เอ่ออยู่อยู่อยู่ไสเนาะนี่อยู่ไสเนาะนี่สะเซิงเซา
อยู่ฉะเชิงเทรา เออ
เก็บกุ้ง เพิ่น
เพิ่นมาหลินมายามน้ำเนาะพี่น้องเออ
มาถ่ายวิวนี่แหละนี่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 
มาเบิ่งมายามกันนี่ละ พี่น้องบ้านเฮา
บ่าวเปาะ คนบัดเดียวกันเพิ่นมา ใช้ชีวิตอยู่บ่อกุ้ง
อันนี้ไอ้ท้องจันทร์เนาะ
อืมอันนี้ไอ้ทองจันทร์ คนบ้านเฮาคือเก่า
ไปไป
มาเที่ยวชมวิวบรรยากาศ
เดี๋ยวสิพาชมมานะว่า
เนาะ
พี่น้องบ้านเฮาอยู่กันเนี่ยตั้งแต่พ่อกับปูยังอะนะ
นี่เพิ่นเพิ่นเซ็กย่อนี่เบิ่งเบิ่งกุ้งเพิ่นเพิ่นเซ็กย่อได้นี่เพิ่นสิเซ็กว่า
อันนี้
อันนี้เซ็กว่าหยังว่าไว้ว่ากุ้งมันใหญ่มันน้อยบ่
เออเฮาเบิ่งว่าอัตราการกินอาหารของกุ้งแต่ละมื้ออะนะ
นี่การ โอ้มันเป็นจังไดเพิ่น
เออมื้อหนึงมันกินเบิดจักโลเฮาก็สิได้ฮู้อยู่นี่นะ
นี่ โอ้
อันนี้กุ้ง สาม
อันนี้ได้จักมือแล้วนี่กุ้งนี่เจ้านี่ กุ้งเจ้าเลี้ยงซ้ำนี่ได้จักจักเดือนเลย
ไอ เดือนกว่าเลยได้
โอ้เดือนกว่าเลยเนาะพี่น้อง นัก
ล่วงเก่าเข้าไป
นี่เนาะเบาเปาะกระเบาทองจันทร์เพิ่นสิมาสอน สอนกุ้งไปก้อย กุ้งกับกุ้งบ้านเฮาหั่นละพอดีก้อยเพิ่นว่า ก็สิมา รีวิวให้ เอ่อทุกท่านผู้ชมเบิ่งนี่แหละเพิ่นนี่เพิ่นกำลังเสกยอ ใบตีเนาะนี่ก็เนาะใบตี
พี่น้องเขาเบิ่งการชีวิตการเป็นอยู่ว่าของ
บ่อกุ้งให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแม่น ชีวิตการเป็นอยู่
น้องบ้านเฮาเนาะ
อ่าของเพิ่นอยู่ในใช้ชีวิตอยู่ในเป็นบ่อกุ้งหรือบริษัทกุ้งเพิ่นนี่เป็นจังไดเพิ่นว่า เพิ่นเริ่มสอนแล้วพี่น้อง
ครึ่งหนึง
เบ้าเปาะ
ครึ่งหนึงอยู่โคกครึ่งครึ่งหนึงอยู่น้
เอ่อ วิธีอีสานบ้านเฮา
พี่พี่น้อง
หาอยู่หากินโพดพี่น้องพี่น้อง กุ้งตัวบักไก่เพิ่นจับขึ้นมาเนี่ยเพิ่นเหยียบได้นี่นะพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น อ่า นี่แหละปล่อยขึ้นเป็นบ่
ปล่อยคืนเอาเมื่อแล้ว
ปล่อยแล้วเลยเฮ้ยเนาะ
บ่ปล่อยคือ ทางไปใต้เอาใส่ตะกร้าไว้ ลงรถที่น้องกับติดแยกคือเก่า
กุ้งพี่น้องนี่พี่น้อง แย่งกันแย่งแบบบ้านเฮาเนาะเนี่ยสอนอยู่แถวคลองแถวหยังอะไรเพิ่นว่า เพิ่นสิสอนกุ้ง ฝอยไปก้อย ก้อยใส่บักกอกแซ่บๆให้พี่ให้น้องเบิ่งอยากให้กินน้ำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเพิ่นเอิ้นเซกย่อเนาะเพิ่นสิย่อกุ้งแต่ละมื้อ พี่น้องเบิ่งว่าโตมันน้อยมันใหญ่ส่ำใดเพิ่นว่า ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นน้ำกันว่าตอนขึ้นหั่น มันสิได้หลายส่ำใดหรือว่าสิได้พอกินบ่หรือว่าสิแห้ว รอรุ่นกันไปพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมทุกคนเนาะเอฟ นี่เพิ่นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย สิดึงลูกโซ่แย่งซอยเพิ่นได้บาดนี่
กำลังได้ลูกเด้
เอาแล้วโอ้กุ้ง กุ้งไงก็มี
บ่กุ้งใหญ่เด้อันนี้เจ็ดเดือนเลยได้กุ้ง
โอ้
ปกติเราก็เลี้ยงกุ้งใหญ่เลยนะ
อืม
แต่ว่าเลี้ยงนานแล้วกุ้งฝอยเขาเกิด
โอ
มัน้เกิด
เออเออเออ นี่กุ้งน้อง
เอาก็ได้กินไปน้ำ กุ้งฝอยกันเนาะ
ได้อยู่ได้กินพี่น้อง
บ่อึดบ่อยากเพิ่นว่า เอาตาเบิ่งใส่บาดคักๆเบิ่งคัก อุ้ยสอนบาดละบาดละตา อู้ พูน
ทำพวกกิน ก็ได้อยู่ได้กิน
สำได้สิอยากกินเนี่ยนี่
เบิ่งเบิ่งเอาลองฮอนให้แป๊บนึง
เออฮ้อนไหน
ห้องบาทหนึ่งเลยอย่าไปหอนร้ายนะ
<laughs>
มันสิเบิด
โอ้ยพี่น้อง
เอา
เอาอีกก็ได้หอนอีกก็ได้
โอ้เอฟซี บาทหนึ่งนี่นี่ อ่าตัวเบิ่งเอานี่ บาทเดียวเท่านั้น